สวัสดีครับผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนนะครับเจ้าพ่อแห่งศาสตร์ไพ่ทาโร่นะครับจากเพจดวงD นะครับแล้วก็ติดตามเราทุกช่องทางได้ที่นี่เลยนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับ399นะครับในเรื่องของ3คำถามนะครับแล้วก็999ดูทางโทรศัพท์นะครับ15นาทีนะครับแล้วก็เราจะมาดูคอนเทนต์ดีๆนะครับในเรื่องของการเงินเปรียบเหมือนดอกไม้ ที่ โดดเด่นในลักษณะในเรื่องของความสุข นะครับและการเงินที่ย่ำแย่เปรียบเหมือนดอกไม้ที่ร่วงโรยหรือดอกไม้ที่แห้งเหี่ยวเฉานะครับเรามาดูวันทั้ง7กันเลยนะครับวันจันทร์ได้ไพ่10กระทา10กระทาเนี่ยจริงๆถ้าเปรียบเหมือนดอกไม้เนี่ยจะเป็นเปรียบเหมือนดอกไม้ที่มีความเจริญรุ่งเรืองก็ต้องฟันธงเป็นดอกดาวเรือง เพราะว่าดอกดาวเรืองได้ไพ่10กระทาแปลว่าทำงานมากได้เงินมากทำงานน้อยได้เงินน้อยทำให้เกิดความรุ่งเรืองความเจริญนะครับนี่คือคนวันจันทร์ครับนี่คือความโชคดีนะครับคนวันอังคารได้ไพ่ The Devil Devil นี่ถ้าดูจากคำพยากรณ์ที่ถ้าเป็นทางการเงินที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก และมันต้อง จ่ายออกจ่ายออกจ่ายออกเนี่ยมันเป็น ดอกไม้ ที่มีหนาม นะครับ เพราะว่ามันจะทิ่มแทงตัวเองเพราะความโลภอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับที่บอกว่าดอกไม้ที่ไม่ดีด้านการเงินเกิดจากความโลภก็คือดอกไม้ที่มีหนามก็คือกลับมาทิ่มแทงตัวเองนะครับเรามาดูคนวัน พุธนะครับคนวันพุธได้ไพ่5เหรียญ5เหรียญนี่เป็นไพ่ที่ย่ำแย่ นะครับย่ำแย่มากๆเลยกับลักษณะของ ดอกไม้ที่ มีการคาดหวังว่าเจริญเติบโตแล้วกลับมาสู่ความเหี่ยวเฉาแล้วมันตายเร็ว จริงๆแล้ว5เหรียญเป็นไพ่ที่มีวิกฤตทางการเงินเปรียบเสมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาไปแล้ว นะครับและคุณจะแก้ไขปัญหากับมันยังไงคุณต้องป้องกันก่อนที่จะมันเกิด เรื่องเลวร้ายนะครับ คนวันพฤหัสครับ คนวันพฤหัสได้ไพ่5ไม้5ไม้แปลว่าการต่อสู้เป็นศิลปินเดี่ยวและเป็นดวงชะตา ที่ทำอะไรจะสำเร็จด้วยตัวเองก็คือเปรียบเสมือนดอกไม้ทางการเงินที่พุ่งสูงก็คือดอกทิวลิป ก็คือเป็นที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ เรามาดูคนวันศุกร์ครับ Hermit Hermit เป็นไพ่ฤาษีถือตะเกียงเป็นเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องของอยู่ระหว่างตรงกลางไม่ว่าจะเป็นการเงินดีและการเงินไม่ดีก็คือดอกบัว นะเป็นดอกที่เกี่ยวกับเรื่องของบริสุทธิ์ผุดผ่อนและสามารถอยู่ในตำแหน่งที่ เขาเรียกว่าควบคุมโชคชะตาทางการเงินได้ทั้งสองฝั่งครับเรามาดูคนวันเสาร์ครับ คนวันเสาร์ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์ เขาบอกว่าราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์จะเปรียบดอกไม้ที่มีมูลค่าหรือสร้างมูลค่าเพียก็จะพยากรณ์ว่า ไม่ใช่ดอกไม้แห้ง ไม่ใช่ดอกไม้สดแต่เป็นดอกไม้แห่งทองคำ เพราะฉะนั้นคนวันนี้เป็นคนที่โชคดีในทางการเงินเปรียบเหมือนดอกไม้แห่งทองคำแปลว่าไม่มีวันตายมีแต่การสร้างมูลค่ามากขึ้นมากขึ้น มาดูคนวันอาทิตย์ครับ คนอาทิตย์ได้ไพ่2ดาบ Communication Communication เขาเรียกว่าดอกไม้แห่งความสุข ทางด้านข่าวดี นะครับดอกไม้แห่งความสุขทางด้านข่าวดีมักหมายถึงดอกมงคลต่างๆนะครับที่หมายถึงสื่อที่ทำให้เกิดความสุข นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบที่สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกอะไรที่มีกลิ่นหอมนะครับนี่คือความโชคดีของคนวันนี้ครับสำหรับ7วันนะครับในคอนเทนต์ดีๆจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ